มาแล้วครับ อีกหนึ่งรุ่น Pokee รุ่นนี้หายาก อี เอ็กซ์ บางคนก็เรียก อี บี นะฮะ ตัวนี้เป็น Gen ทู Gen ทู นี่คือตัว Gen ใหม่นะฮะ ราคาเห็นไปแล้วเราก็บอกไปเลยว่า สามพันสองร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้เป็นเวท L นี่ บางคนเห็นรูปนี้เขาก็ อ๋อ รุ่นนี้นี่เองนะ มันก็คือ อี บี อี เอ็กซ์ Gen ทู นะฮะ ตัวนี้เป็นคันสไลด์นะฮะ ไม่ใช่คัน ทู pack นะ ทู pack ที่ที่เสียบต่อเหมือนชิงหลิวนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้เป็นคันสไลด์นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกัน แต่ดูรูปร่างภายนอกกันว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้คุณโบช่วยถือ มาดูข้างกล่องดีกว่า รุ่นนี้บอกเลย ออกมาเฉพาะเมตรแปด ถ้ามีเมตรห้าเขาก็จะมาระบุข้างกล่องนะ สมมุตินะ ถ้าเมตรห้าเขาก็จะระบุนี่เป็นสองแถวนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์นะฮะ
นี่ระบุตรงนี้
อ่า ไม่ ถ้า ถ้ารุ่นไหนเขาออกมาสองระยะ อ่ารุ่นไหนออกสองระยะเขาก็จะพิมพ์อย่างนี้มาเลยใช่
อ๋อ ระบุ อันนี้ไม่มี
แต่รุ่นนี้มีเฉพาะเมตรแปดเท่านั้นนะฮะ เมตรแปด สี่ท่อน ปลายอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะฮะ โคนอยู่ที่ หกจุดสี่ ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซน น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กรัมนะฮะ น้ำหนัก ห้าสิบเก้า กรัม เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไง มันเป็นยังไงนะ กับราคา สามพันสองร้อย บาท รุ่นนี้มาแค่ สาม รุ่น สาม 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 ขนาดเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะแกะ แกะให้ดู เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะ
อยู่คนเดียวเหนื่อยค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ไม้กับอังกฤษนะ เลยอยู่แค่นี้แล้วก็แดนนี่ก็มาเป็นครั้งงานก็เยอะอยู่ สัมผัสแรกที่จับ
บางทีอาจจะตอบช้า
สัมผัสแรกที่จับเป็นไง มีน้ำหนักพอดีไหม ไม่ได้ถือว่าหนักนะ นะ อ่ะ เดี๋ยวคุณโบไปดูลูกค้าก่อนก็ได้ นู่นคันชิงหลิวก็มา นะฮะ ด้าม ด้ามเป็นสีเงินนะฮะ ตัวนี้สวยมาก ด้ามสีเงิน นี่ครับ มาเรื่อยๆ อี เอ็กซ์ Gen ทู ตัวนี้ Gen ทู ระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับ อย่าถามนะครับว่าผลิตไต้หวัน ผลิตจีน ผลิตญี่ปุ่นนะ ไม่ทราบนะฮะ ก็มาดูนี่กันนะ จัดจำหน่ายโดย โดย เอ เค เอ็น Corporation นะฮะ แค่นี้นะ เขามาตามนี้นะฮะ เห็นไหมที่ติ๊กอะ คันมาจากประเทศอะไรนะฮะ เจนไหนคือเจนสองนะฮะ แน่นอนของแท้ คันไม่มีของปลอมหรอกครับ นี่นะ ดูตูดคันครับ ดูตูดคันนะ ด้ามนี่ก็ถือว่าเป็นสี สี silver สีเงินเลย แล้วก็ด้านบนนี่เป็นสีทองนะฮะ ด้านบนนี่สีทองนะ หมุนหมุนรอบๆจะได้เห็นนะครับ ด้านบนนี่ไม่มีโลโก้นะครับ แต่ด้ามจับตัวนี้ พิมพ์คำว่า Pokee อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ คันระยะเมตรแปด อี เอ็กซ์ อ่านว่า อี เอ็กซ์ ดีกว่านะ อี เอ็กซ์ Gen ทู นะฮะ เนื้อแบงค์เป็นสีดำ เนื้อแบงค์เป็นสีดำนะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้เดินเป็นอะไร ลงสีทอง เนื้อดำขีดสองขีดนะฮะ ดูกันให้ชัดเจนกันไปเลยนะ ดูกันชัดๆไปเลย จุก ตูดนะ เราไม่แกะให้ดูแล้วนะครับ มาดูครับ จุกคัน มาดูจุกคัน นี่นะครับ ปลายคัน เรามาดูปลายแรกกัน ออกมาเป็นผ้า ผ้าแดง แบริ่ง แบริ่งไหม ไม่ใช่แบริ่งนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่แบริ่งนะ ในราคา สามพันสองร้อย บาทนะฮะ ไม่ใช่แบริ่งนะฮะ แต่ถามว่าจำเป็นไหม บางคนก็จำเป็น บางคนไม่จำเป็น สำหรับผมแล้วเวลาจะยกช่าง ผมก็ต้องดูปลายสายว่าติดปลายคันไหม แต่โดยรวมแล้วถ้าเราตกกุ้งโดยที่เราไม่ทิ้งสายไว้ยาว มันจะไม่ค่อยมีผลนะครับกับปลายคันนะฮะ ถ้าทิ้งสายให้พอดีกับปลายคันถึงทุ่นนะคะ ให้สายมันตึงพอดีนะ จะไม่ค่อยมีผลในเรื่องของสายไปพันอยู่กับปลายปลายปลายคันนะฮะ ตัวนี้แบงค์สวยมาก คือเรียวนะฮะ เรียวเล็ก เรียวเล็กเลยนะฮะ ไล่ตามสเกล ไม่ได้อวยนะ แต่ด้วยจับคันมาเยอะฮะ เลยรู้นะฮะ เนื้อแบงค์เป็นพันเกลียวนะฮะ มาเรื่อยๆ อันนี้คือท่อนสองนะ มาท่อนสาม ท่อนสามนี่ เป็นไง เป็นไง สไลด์อยู่ สไลด์อยู่ ท่อนสาม อันนี้ท่อน อันนี้ท่อนอะไร ท่อนสองนะฮะ ท่อนสอง มาท่อน อ๋อ ท่อนสอง อันนี้คืออยู่ท่อนสองนะ เขาก็พิมพ์ลายมาอย่างนี้นะครับ ลายสองขีดนี่นะฮะ สีทองนะฮะ มาท่อนสาม ท่อนสามช่วงปลายก็จะมีสีทอง แล้วก็สลับด้วยสองขีดตัวนี้นะฮะ นะ แล้วก็สลับด้วยสีทอง อันนี้ยังอยู่ท่อนสามนะครับ ตามมาด้วยสองขีดนะฮะ เนื้อแบงค์อย่างที่เห็นครับ เกลียวนะฮะ เวท L ตัวนี้เวท L อ่า ชักหมด ชักหมด อ่า อันนี้คือท่อนที่สี่ ท่อนที่สี่เริ่มตั้งแต่ปลายนี้นะครับ ยาวออกมาเรื่อยๆ ท่อนสี่ตามที่เห็นเนื้อสีทอง สีดำ เดี๋ยวมาดูเวทคัน เอาใจสายเวท L แท้ๆเลยนะ ดูครับ พุ่งตรงไปเลย L L มาแน่นๆเลย ปลายอ่อน ปลายอ่อน กลางแน่น โคนแน่นเลยครับ ปลายอ่อนโคนแน่นเลย ตึงๆมือเลยครับ สายชอบวัดวัดแล้วแบบวัดแน่นๆ เก็บกุ้งเร็วนะ แนะนำตัวนี้ครับ เวท L คือถ้าตกบ่อยๆ บางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบเวท ยู แอล กันแล้วนะครับ จะเล่นเวท L กันเลย ถามว่าเวท L ตกกุ้งเนี่ย มันก็คือยังมีความอ่อนนะครับ ยังมีความอ่อนนะ อ่า เดี๋ยวเราจะชักคันออกให้หมดก่อน ชักคันก่อน ชักไม่หมดเดี๋ยวเวลาชั่งตะกั่วมันจะลำบากนะฮะ นี่ มาดูด้านนี้ ใส่ตะกั่ว ใส่ตะกั่ว
จะได้ไหม
เห็นไหมครับ ปลายตึงนะ ปลายตึง โอ้เซนส์ดีมากเลย เซนส์ขึ้นมือตึงมือมากเลยนะฮะ ตัวนี้นะ แค่สายตึงคือมันมันขึ้นถึงตัวมือตัวนี้เลยนะ เนี่ยครับ สายตึงคือความรู้สึกปุ๊บมันจะมีสถาน เขาเรียกว่าสถานมือนะ ตัวนี้จะสถานมือนะ คุณโบ เรามาจับตัวนี้ดู ตัวนี้สถานมือแค่มือเคาะคันนี้แล้ว ขึ้นมาถึงมือที่จับเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณโบถือนะ
มันสวยอยู่แล้ว
ไม่ไม่สวยเลยคือเซนส์คันดี ถ้าว่าไปถ้าคันถ้าเป็นคันตีเหยื่อปลอมนะ เขาจะเรียกว่าเซนส์คันมันเด้งดี เอาเอาตรงๆ เอาสายตรงๆ ค่อยๆยก มันจะรู้สึกกระเด้งกระเด้งมือใช่ไหมเออ มันตึงปึ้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 งคือเซนส์จะเร็วมาก อ่าเดี๋ยวค่อยๆยกนะ เอาสายตรงก่อน ตรงก่อน ไม่เอาคันระนาบ อ่า สายยังไม่ทันทันตึงนะ ขอโทษนะ เอาตะกั่วนอน เดี๋ยวโบเขาจะได้รู้ อ่า เตรียมไหมอ้าวค่อยๆค่อยๆตึง ตึงไหมตึงมือนะ อ่ายกยกยกตะกั่วตั้งแล้ว ยกเลยไอ้ยกแล้ว ดูครับเวท L นะ ตัวนี้เวท L นะฮะ
ที่เวท L
เวท L
แต่มันโค้ง
โค้งสวยมากใช่ โค้งลงท่อนหนึ่งนะครับ ท่อนหนึ่งท่อนสองมาท่อนสามนะครับ ท่อนสี่มาแน่นๆเลยฮะ ตัวนี้สายวัดกุ้งนะ สายวัดกุ้งต้องบอกไว้ก่อน ปลายอ่อนลงสวย วัดแน่นๆ เน้นๆ ตรงๆ คันจะไม่อ่อนไม่ยวบนะฮะ ตัวนี้นะ สวยมากกับ อี บี อี บี อี บี อี เอ็กซ์ Gen ทู นะ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท นี่ ชอบมากเลย กำลัง กำลังคิดอยู่ว่า เอาโปกีรุ่นนี้สักรุ่นดีไหม นะฮะ เล่นมาเยอะ ซื้อมาขายไปได้คล่องมากตัวนี้นะ ดูนะฮะ อันนี้ตึงนะ เนี่ย แค่ แค่ตึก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 มือแค่นี้นะฮะ เซนส์มันขึ้นถึง ถึงตรงอุ้งมือเราเลยนะ เนี่ย เนี่ยครับ เรารู้สึกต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 ึกนี่นะฮะ อ่า เวลายก ยกนี่คือแบบตึงมือมาก ตึงมือมาก ดูการความโค้งของคันนะฮะ ความโค้งของคันนะ เวท L ผมแนะนำนะ ตัวนี้นะครับ ใครจะเล่นโปกีเวท L ถามมาเยอะนะฮะ นี่ ถ้าเอาคันฉากขนาดนี้นะฮะ ดูการลงนะฮะ ท่อนหนึ่ง ท่อนสอง มาถึงท่อนสาม ท่อนสามลงนิดเดียวนะครับ โค้งลงสง โค้งลงสวยทุก ทุกช่วงนะฮะ ตัวนี้นะครับ อืม เอาละ ก็ นี่แหละคือ Pokee อี เอ็กซ์ Gen ทู ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท มีเฉพาะเมตรแปดเท่านั้นนะครับ เป็นคันสี่ท่อนสไลด์นะฮะ สี่ท่อนสไลด์นะ รุ่นนี้แหละ สวยงาม สวยงามมาก สามพันสองร้อย ค่าจัดส่ง แปดสิบบาท สนใจสั่งซื้อด้านล่างได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย คลิปหน้าจะเป็นคลิปนี้ กดติดตามนะ กดติดตาม โปกีเรนโบว์ หายไปนานมาก กลับมาอีกแล้วนะครับ เรนโบว์นะครับ เรนโบว์ ต้องเรียก เรนโบว์ ราคาตามนี้นะ คลิปหน้าเจอกัน คลิปนี้แค่นี้ก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับที่รับชมและติดตาม